สองประโยคนี้ประโยคไหนถูกในแง่ของการใช้ used to อันแรกค่ะ I used to go to Turkey in 2015 หรือ I used to wake up at 5 in the morning when I was in high school. Pause วิดีโอแล้วก็ตอบที่ด้านล่างได้เลยค่ะ Hi there, welcome back to my lesson with KruNid here again. Before we get started, make sure that you share this video so your friends and your loved ones could get to know KruNid and learn English with me นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้ครูนิดด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะเข้าใจคำว่า used to โดยให้ความหมายว่าเคยเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเคยเข้าใจคำว่า used to โดยแปลว่าเคยเฉยๆ อย่างเงี้ยค่ะ บางประโยคมันอาจจะใช้ไม่ได้ งงใช่ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะคำว่า used to เนี่ย เวลาที่เราใช้โดยปกติขีดเส้นใต้นะคะ มันจะมีการใช้ดีอยู่เสมอเพื่อพูดถึงเหตุการณ์อะไรก็ตามที่สมัยก่อนนะคะ หรือว่าในอดีตเนี่ยเราทำเป็นประจำ โดยในที่นี้นะคะคำว่าทำเป็นประจำในที่นี้ อดีตเนี่ยเราทำมากกว่า 1 ครั้ง หรือทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ แต่ว่าปัจจุบันมันจะตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือไม่ได้ทำแล้ว อย่างที่นิดพูดไปในตอนต้นคลิปที่นิดบอกว่านิดตื่นนอนเป็นประจำตี 5ตอนที่นิดอยู่มัธยมนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้น I used to wake up at 5 in the morning when I was in high school อันนี้ถูกต้องเพราะนิดตื่นเวลาตี 5เนี่ยเป็นประจำแล้วก็ต่อเนื่องเป็นปีๆนะคะ ตอนที่นิดอยู่มปลาย และอีกตัวอย่างของอีกประโยคนึงที่พูดถึงว่าเคยไปตุรกีตอนปี 2015 ประโยคแบบนี้ใช้แบบไหนล่ะคะครูนิด ถ้าเกิดว่าเป็นประโยคที่เราอยากเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่เคยทำมาถึงแม้ว่าจะทำไปแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเราอยากแชร์ให้ฟังเป็น life experience นะคะ เราใช้ present perfect นะคะ นั่นก็คือโครงสร้างประธาน have has บวกกริยาช่อง 3 นะคะ ในประโยคบอกเล่านั่นเอง อย่างประโยคที่นิดไปตุรกีมา นิดไปมาแค่ครั้งเดียวตอนปี 2015 นิดจะแก้ประโยคนี้นะคะได้ว่า I have been to Turkey in 2015. I have been to Turkey in 2015 นิดเคยไปตุรกีมาตอนปี 2015 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่าอะไรสิ่งที่เคยทำแล้วแค่ครั้งเดียวเลยนะคะ แบบว่าอาจจะเคยทำมาปีก่อนนู่น 2-3 ปีที่แล้ว 10 ปีก่อน แต่ว่ามันยังประทับจิตประทับใจอยู่ก็ใช้ present perfect นั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ สมมติว่านิดเนี่ยเคยกินอาหารกรีกแล้วนะคะ นิดอยากจะเล่าให้ฟังเคยกินแล้วแต่ว่าไม่ค่อยชอบ นิดอาจจะบอกว่า I have tried Greek food before, but I'm not a big fan of it.
I have tried Greek food before, but I'm not a big fan of it. นิดนะ เคยลองทานอาหารกรีกแล้ว แต่ว่าแบบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เห็นไหมคะ มันก็จะให้ความหมายว่า อ๋อ เคยกินแล้วนะ นั่นเอง และในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งคำถามนะคะว่าคุณเคยลองสิ่งนี้มาก่อนไหม คุณเคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม เราก็ตั้งประโยคคำถามได้ว่า Have you ever แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 นั่นเองนะคะ สังเกตว่ามันจะมีการใช้ ever มาช่วยนะคะ อย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดนิดอยากถามว่าคุณเคยลองกินอาหารเม็กซิกันหรือเปล่า Have you ever tried Mexican food? Have you ever tried Mexican food? คือก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตนี้เนี่ยเคยลองทานอาหารเม็กซิกันมาก่อนไหมทีนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราถามเราถามด้วย ever แต่ว่าเวลาตอบนะคะ เราจะตอบแบบง่ายๆ สั้นๆ ก็ได้ค่ะว่า Yes, I have. Yes, I have. สังเกตว่าเราจะยกตรงคำว่า have ลงมาเลยเป็น Yes, I have เคยลองละ หรือ No, I haven't. No, I haven't. ไม่ยังไม่เคยลองเลย หรือจะตอบแบบเต็มประโยคก็ได้ค่ะ โดยการใช้คำว่า never เพื่อให้ความหมายว่าไม่เคยเลยในชีวิตนี้ยังไม่เคยกินอาหารเม็กซิกันเลย เราจะพูดได้ว่า I have never tried Mexican food. I have never tried Mexican food. เออ ยังไม่เคยลองกินเลยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแง่คำว่าเคย อย่าเพิ่งแปลภาษาไทยไปก่อน แล้วก็ตีกลับไปว่า used to เฉยๆนะคะ ให้ดูว่า 1. ทำเป็นประจำในอดีตหรือเปล่า แล้วทำมากกว่า 1 ครั้งเป็นนิสัยแต่ก่อน อย่างนี้ให้ใช้ used to โดยที่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า อย่าลืมเติม d ให้ที่คำว่า use นะคะ แล้วก็ถ้าไม่เคยทำในอดีตเลยนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทำแล้วนะคะ อยากเล่าถึงอะไรที่มันแบบว่าปัจจุบันทำเป็นประจำเลย แต่ว่าสมัยก่อนไม่เคยเลย แล้วอยากให้มัน contrast กันอย่างนี้นะคะ เราใช้ didn't used to นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตนะคะ life experience อยากพูดให้ฟังเออ เคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาแล้วในชีวิตนะเธอ ก็ใช้ present perfect นั่นเองนะคะ Alright guys, that's all for this video. I hope it's helpful for you นะคะ If you think it's helpful, please share this video. ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ กรุณาแชร์คลิปนี้ให้ครูนิดด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นให้คุณครูด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน Stay safe and I will see you in the next video.